พี่น้องรู้ไหมครับว่า ทหารมีไว้ทำไม คำคำนี้เนี่ย มันมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับ บางคนก็คิดว่าจะมีไว้ทำไม บางคนก็สามารถเอามาใช้ เพื่อที่จะบอกให้เห็นถึงคุณค่า ของพี่น้อง ทหารทุกๆระดับ การซื้อขายสอรอสี่สิบสาม ที่มีใครบางคน ต้องการแก้ไขด้วยวิธีการยกเลิก การบังคับเกณฑ์ทหาร ผู้คนเหล่านั้นไม่รู้เลยครับว่าคำว่าทหารที่แท้จริงนั้นคืออะไร สักแต่ว่าจะทำลายความมั่นคงของประเทศ เพื่อล้างตนเองว่า เอกสาร ปลอมนั้น ไม่ได้มีอยู่จริง แต่สุดท้ายแล้วอะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มี กองทัพ ไม่มีทหาร ถามว่าแล้วประเทศชาติ จะอยู่อย่างไร ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่มีพรรคส้ม ประเทศชาติก็ยังคงเดินหน้าต่อไปได้นะครับ เพราะว่าประชาชนคนดีๆ คนเก่งๆ ยังมีอยู่อีกเยอะ และที่สำคัญก็คือว่า เราทุกคนเห็นด้วย กับการที่จะมีสมัครเข้าเป็นเป็นทหารมากขึ้น และทุกวันนี้ ความภาคภูมิใจของความเป็นทหารไทยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากผลงานที่ผ่านมาว่า เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนได้อย่างแท้จริง คำถามก็คือว่าแล้วพรรคส้มล่ะครับ มีไว้ทำไมครับ